อร่อยไหมพี่อร่อยไหมอร่อยไหมครับแซ่บบอ อีนี่ก็นอนให้เขากินฉ่ำเลยอีดอกพอรู้ว่าเป็นผีผู้ชายนะแหม นอนแผ่เชีย มันเสียวอะเนาะมันเสียวอะมีผู้ชายมาอยู่บนตัวโอ้ยอิจฉาว่ะขนาดฉันยังมีผัวเลย จ๋าพระจริงจ้าพระจริงจ้าพระจริงจ้าอะอู้เดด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 ด เฮ้ย ดูทรงสมัยก่อนตีพ่อตีแม่ใช่ไหมตีพ่อตีแม่ตายไปเนี่ยมือเท่าใบตาลปากเท่ารูเข็มตาโตหิวโซตัวผอมแล้วตัวก็เท่าต้นตาลด้วย
Hello.
สูงกว่าต้นตาลหน่อยหนึ่งเพราะเป็นกระเทยใช่ไหม คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือเกม Night Drive นะคืนหลอนซ่อนหมีไอ้ซ่อนทาง ซ่อนทางเหรอไม่ได้ซ่อนผีใช่ไหมซ่อนทางนะก็เกมนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะหาผีได้กี่ตัวดูจากไอ อันเนี้ยเหมือนจะเป็นคอลเลกชันให้แบบว่าเช็คว่าเราเจอผีไปกี่ตัวปะหรือเปล่าน่าจะใช่เนาะ มาเริ่มกันดีกว่าเหมือนกับว่าเราต้องขับรถเป็นวนลูปปะ อันนี้เนี่ยเรดิโอเหรอ โอ้โอเคอันนี้คือการเปิดเพลง แล้วเราความจริงเราชีวิตจริงเราคือกูขับรถไม่เป็นด้วยค่ะ จะรอดไหมเนี่ยชีวิตนี้ อันนี้คือเราต้องขับไปตามทางต้องเลนไหนวะอุ้มผางระวังช้างป่ามีช้างว่ะเฮ้ยมันได้ feel อยู่นะ แต่เพลงแบบหนวกหูมากเลยขอปิดเพลงแล้วกัน เอ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะเป็นใบไม้ปลิวปลายนะคะแล้วข้างหน้าอีกมีอะไรไหมไม่มีอะไรเป็นหมอกหยอยคือตอนนี้ไม่เจอผีสักตัวเลยขับมาประมาณ3ชั่วโมงแล้วตอนนี้เจอสาหร่ายสาลาเจอสาลานะคะเราลงไปได้ไหมอะเราลงไปได้เหรอวะอุ้ยมีงานวัดเหรอปิดทองฝังลูกนิมิตฝังมุกลูกนิมิตทุเรียนมวยไทยเฮ้ยสนใจติดต่อนะ05555อุ้ยเจอสาหร่ายอีกแล้วง่วงจอดพัก จอดแล้วลงได้อุ้ยไม่พักค่ะกลัวใครจะพักเอ่ยไร้สาระเฮ้ย ไปทางไหนดีวะเราอยากไปทางเนี้ยอย่าแบบว่านิสัยไม่ดีอ่ะทำหมอกหย่อย แกอันนี้กูตายยัง อันนี้คือตายยังอ่ะอ๋อทางเดิมแล้วนี่ทางเดิมมันวนกลับมาอ๋อเฮ้ยเพลงเพราะนะเพลงเหมือนใช้ AI ร้องเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ พระกูหายไปเนี่ยตอนแรกมันมีพระไม่ใช่หรอมันมีพระอยู่อ่ะมันมีลาบูบูพระอยู่ตรงเนี้ยโมเดลลาบูบูอ่ะจริงกูตาฝาดไปเนี่ยพระหายอ่ะพระไปบิณฑบาตแล้วตอนนี้กูไม่เห็นทักตัวช้างมดจะไม่เห็นเลยเนี่ยมีอะไรอยู่จริงหรือเปล่าหรือจะวนลูปตลอดไป ชั่วชีวิตจนหาทางกลับไปหาผัวไม่ได้ไม่มีอะอะไรอะหรือว่าเรื่องผีคือแบบจินตนาการของเราเราก็แค่แบบคิดไปเองปะผีมันจะมีจริงได้ไงคนเขาตายไปเนี่ยเขาจะเป็นผีได้ไงถ้าตายไปเป็นผีมีพลังอำนาจเขาตายกันฉ่ำค่ะมันได้ feel เป็นแม่มดไงมีแบบเป็นวันด้าใช้พลังได้ใครจะไม่อยากตายถ้าผีมีจริงแล้วทำได้แบบอภินิหารได้นะถูกไหม เฮ้ยศาลเจ้าพ่อมาลายว่ะ สวัสดีครับไม่มีอะไรอยู่ด้วยซ้ำหมอกหย่อยอีกแล้วอะ ถ้าเจอสิ่งผิดปกติเลี้ยวซ้ายถ้าไม่เจอเลี้ยวขวาโอเคได้ get ละถ้าผิดปกติเลี้ยวซ้ายถ้าปกติเลี้ยวขวาโอเค get ละเออ คุณลุงคะ อ้าว เอาลุงกูล่ะหันไปแป๊บนึงลุงหายเลย อันเนี้ยผิดปกติแล้วอันนี้คือผิดปกติหรือยังคะผิดยังอันนี้ผิดยังอันนี้คือเกมผิดหรือเราผิดเราผิดปกติหรือเปล่าอุ้ย เจออีกแล้วอีลุงนี่อีกแล้วไงมั่นไงลุงโกรธปะคะโกรธปะคะลุงไปเปล่า ไปส่งเปล่าครับพี่ชายไปเปล่าเดินมันไกลนะลุงไปเปล่าครับเอ้ย สิ่งรถกูปะเนี่ย หายต่อหน้าเลยงงมึงสิ่งรถกูหรือเปล่าอันนี้คือผิดปกติแล้วเนาะผิดปกติเลี้ยวซ้ายโอเค คือไม่เจออะไรเลยเหรอขออนุญาตนะเอาเงินคืนได้ไหมอะเกมเนี้ยคือไม่เจออะไรเลยอะเจอผีอีแก่ลอยไปลอยมาสองตัวเมื่อกี้แล้วในผีจะมาดูผีอะ ระวังช้างช้างกูยังไม่เจอเลยโอ้ยผีออกมาดิวะไม่ออกจะไปดูหมูเด้งเอานะอันนี้คือปกติเนาะปกติคือตรงไปเนาะชวบชวบ ไฟสีเขียวตอนนั้นมันสีเขียวอยู่ปะไฟเขียวมันตอนแรกไม่มีเนาะโอเคผิดปกติคือคืนนี้ไม่เจอผีเจอไฟเปลี่ยนสีแค่นั้นเลยเพื่อผิดปกติแล้วกันนะไฟเขียว จ้างผีออกมาได้ไหมผู้กำกับไม่ส่งบทสักทีผีไม่มาสักที ช้างเฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนช้างอ่ะ บุฟเฟ่ช้างว่ะอร่อยไหมพี่อร่อยไหม อร่อยไหมครับแซ่บบอ อีนี่ก็นอนให้เขากินฉ่ำเลยอีดอกพอรู้ว่าเป็นผีผู้ชายนะแหม นอนแผ่เชีย มันเสียวอะเนาะมันเสียวอะมีผู้ชายมาอยู่บนตัวโอ้ยอิจฉาว่ะขนาดช้างยังมีผัวเลยอีนี่มันเลิศอีนี่มันเลิศอีนี่มันแบบตัวแม่ช้างมันนอนแผ่ให้เขาแบบขึ้นคอมเลย เอ้ยอะไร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  ไอ้หาผัวมันเป็นบ้าผัวมันเป็นบ้านี่เดี๋ยวมันชนกูไอ้เอานี่ก็ช้างไอ้ช่วยด้วยผัวมึงเป็นบ้าไอ้ช้างช่วยด้วยโอ้ดูมันวิ่งอีดอกมันวิ่งเหมือนหมาเลยอะ อุ้ยมาสองตัวแล้วสองตัว เปิดเพลงสู้ว้ายอ้ายอ้ายมึงอย่าพึ่งดิมึงอย่าพึ่งบักเข้ามาโอ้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  สงบสงบแล้ว อีดอกแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยอะ เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีดอกอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวถ้ากูลงรถได้มึงเจอกูตบแน่อีดอกนี่ มันลงไม่ได้ว้ายอ้ายช่วยด้วยกอลัมอีดอกกอลัมมา กอลัมอียาวดี อียาวดีมาผิดปกติซ้ายซ้ายซ้าย หลวงพ่อหลวงพ่อมาลายช่วยด้วย โอ้ อันนี้คือรอดยัง เช้าแล้ว เพลงเปลี่ยนปะ อันนี้คือเพลงคือไงอะ คืออันนี้คือแบบ ทำไมกูไม่เจออะไรเจอแค่ผีกอลัมเมื่อกี้เหรอ อันนี้คือจบแล้ว อะไร ไม่คุ้มเงินเลยเดี๋ยวเอาใหม่อันนี้คือจบแล้วเย่ เย่หน้ามึงสิ ยังไม่คุ้มเลยเอาใหม่ มาดูซิว่าเราเจออะไรบ้างเจอศาลาเจอกอลัมเอ้ยช็อตนี้รอดช็อตนี้รอดอันนี้ผีอะไรเนี่ยผีโดนผัวทิ้งอันนี้ผีเป็นผัวช้างอันนี้คืออะไรอ่ะเพลงอ๋อพระหายไม่เจออะไรเลยเหรอ เฮ้ย ชนแม่งเลย อันนี้ผิดปกติป่าวะ คือการมีรถวิ่งบนถนนปกติเนี่ยมันคือเรื่องผิดปกติหรือปกติ อะมันคือผิดปกติเหรอในเมื่อแบบอะไรอะถนนคือวิ่งได้คนเดียวของเราอะวิ่งแต่เราเลยมั้งได้แต่เราคนเดียวมั้งถนนเส้นนี้ของเราเราซื้อมามั้งคนอื่นขับผ่านไม่ได้เลยมั้งผิดป่าวะผิดละมั้ง แต่มันจะใช่ผิดเหรอวะในเมื่อแบบมันคือถนนน่ะงงถ้าเจอปลาวาฬวิ่งมาเมื่อกี้ค่อยผิดปกติเขาบอกว่าย้อนรถกลับได้ด้วย ลองดูดิ ลองดูดิ เออมันย้อนได้มันย้อนได้ป่ะย้อนไปไหนอะ ฮึบ อุ้ยแม่มึงตาย กูเนี่ยตายอีดอก เฮียตกใจตายเลยอีไหนมันบอกให้ย้อนรถกลับวะ มวยไทยก็ปกติโอ้ยออกมาหน่อยผีมาลายก็ได้ออกมาหน่อยมีผิดปกติเหรอมะม่วงผิด อ๋อมีคนดูให้ไปทุกคนเมื่อกี้ว่ามันผิดที่มะม่วงเหรอ เฮ้ยขอบคุณนะก็มองออกเหรอเมื่อกี้ไม่ได้มองอะไรงั้นแปลว่าเราต้องค่อยๆไปเนาะโอเค ป้ายผิดปกตินะเมื่อกี้เอ้ยอะไรอะ รถโอ้ยโอ้ยมึงชนกูทำไมอะ อะไรอะ ปล่อยกูออกไปดิเฮ้ย พี่คะโอ้ยมันบั๊กแล้วเนี่ยมึงขับรถอะไรของมึงมึงขับมาชนกูมันบั๊กติดตูดกูเลยเนี่ยมันติดเป้ง มันออกไม่ได้มันบั๊กแล้วคือแบบถ้าจะขับมาชนตูดอ่ะช่วยมีข้อความขึ้นด้วยว่าจะชนตูดแล้วนะต้องเหยียบคันเร่งห้ามจอดนะไม่งั้นจะบั๊ก แล้วกูก็ออกไม่ได้ไงอันนี้ปกติไหมเนี่ย ว้าย เสียงอะไรอ่ะโอ้ช้างอ๋อต้องรถไฟนะถ้าเจอช้างป่าต้องรถไฟโอ้แต่ช้างสภาพน่ากลัวมากเลยกันกล้วยปะคะโอ้เดินเร็วๆค่ะเดี๋ยวกูเหยียบเลยเนี่ย ฮะเดินช้าเดี๋ยวเหยียบนะคะ ใครเหยียบใครกันแน่วะเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วอีช้างเป็ดเร็วๆคือชีวิตเนี้ยจะไม่เจอผีเลยเหรอเจอรถเจอป้ายมะม่วงเจอช้างขอไปหน่อยค่ะกูขอโอ้ยเหยียบกูขอไปหน่อยโอ้ยมาดิกูชนนะ กูสู้นะ มึงมาดิเป็นช้างแล้วกลัวเหรอคนจะรีบอ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ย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  โอเค ปลอดภัย โอ้ มันมาจากการกล้วยเนี่ยไอ้ช้างตาแดงไอ้ตัวร้ายอ่ะกูจะไม่เรียกการกล้วยมาปราบมึงช้างตาแดง อีก้านกล้วยมันอยู่ตรงนั้นน่ะเมื่อกี้ อันนั้นคือของเล่นใช่ไหมอ่ะมันล้มเองใช่ป่ะมองหน้ากันก็พูดจากันหน่อยดีคือไปได้ไหมขอไปนะครับพี่ ครับ เมื่อ อะไรอยากหยุด หยุดไม่ได้ทำอะไรเลยขับมาดีๆขับมาบนถนนด้วยมึงอะผิดปกติช้างอยู่ในป่าค่ะต้องเข้าใจก่อนคือตอนนี้มันคนละบริบทกันนะคือหล่อนเป็นช้างอยู่ในป่าถนนของคนคนปกติหล่อนอะผิดปกติแล้วถ้าคนเนี่ยอยากจะขอไปอะหล่อนก็ต้องให้ไปมาทำตาดงตาแดงขโมขี่ใส่กันทำไมจะปล่อยแสงใส่กูเหรอขอไปนะครับ ขอไปนะ เย้ไอ้พ่อไอ้เวรอะไรดิ ค่ะกูจะบ้าข้างหน้ามีอะไรผิดปกติไหมคะเหมือนจะไม่มีเลยเนาะ ไม่มี ลาก่อนนะศาลเจ้าพ่อมาลายโอเคตรงไปตรงไปผิดเหรอผิดอะไรวะผิดอะไรผิดอะไรอะไรผิดอะไรผิดอะอะไรอะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะบอกหน่อยดิศาลาสองไฟติดอ๋อ ฉลาดจังเลยอะคนดูอะทำไมคนดูจำเก่งกว่าคนเล่นล่ะหรือเราโง่วะ เดี๋ยวนะ ปกติศาลานี้มีไฟปะศาลานี้ปกติมันมีไฟปะวะมันมีเนาะอันนี้คือมันดับแล้วมันผิดปกติดิโอเคเจอแล้วอีศาลาผิดปกติแล้วหนึ่งคำถามไปนะไหนผีเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ผีอยู่ไหนเลี้ยวซ้ายศาลเจ้าพ่อมาลายช่วยหนูด้วยท่องไปบนเส้นทางแม่มดที่แสนมืดมน ท่องไป บนเส้นทางแม่มดมืดมนคือไม่เจออะไรเลยเมื่อกี้ศาลาก็มีแค่ไฟปะปกติตรงไป ไม่เจอหาอีกแล้วโอ้ กูจะบ้าตาย โอ้ย กูเจอผีเต้นข้างบนอะ <laughs> จ๋าพระจริงจาพระจริงจาพระจริงจาอะผีเต้นจ่าถ้าจริงจาข้างบนน่ะโอเค ผิดปกตินะคะ เฮ้ย ดูทรงสมัยก่อนตีพ่อตีแม่ใช่ไหมตีพ่อตีแม่ตายไปเนี่ยมือเท่าใบตาลปากเท่ารูเข็มตาโตหิวโซตัวผอมแล้วตัวก็เท่าต้นตาลด้วย
Hello.
สูงกว่าต้นตาลหน่อยหนึ่งเพราะเป็นกระเทยใช่ไหมตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็มาขอส่วนบุญไงแล้วตอนมาก็มาแบบยืนข้างทางเงี้ยรู้ไหมถ้าคนที่เขาจะมาขอส่วนบุญเขาตกใจขับรถคว่ำเนี่ยตายหงตายหาบาปกรรมอีกนะตกไปนรกเนี่ยยิ่งกว่าหมกไหมอีกรู้เปล่ายมบาลเนี่ยเอาแส้ฟาดฟาดฟาดเพราะทำผิดแต่ถ้าสามารถปรากฏตัวสูงเท่าต้นตาลได้ขนาดนี้แล้วมาขอส่วนบุญเนี่ยมาให้คนเราช่วยนะมาดีๆมาแบบสวยงามแต่งเป็นหมูเด้งมาก็ได้กี่ดอกมาเป็นหมูเด้งเป็นหมีเนยมาก็ได้คนจะแบบเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะอุ้ยน่ารักเงี้ยแล้วพอเดินเข้ามาว่าช่วยดูแบบทำบุญให้หน่อยอยู่ข้าว คนก็จะได้รู้ไงว่าทำบุญให้แล้วมาสภาพในอีดอกรถความตายโหงทำไงอ่ะประหลาดไปกันต่อไม่ให้ส่วนบุญมาน่ากลัวเกินอีดอกเนี่ย เอาไงอีดอกมันโวยวายด่ากูละเมื่อกี้ได้ยินเสียงปะอุ้ย ว่าและผีกระเทยเดินสับมากหมุนที่หมุนตัวให้ดูหน่อยมิสแกนต้นตาล เศร้าเนาะชีวิตนี้มันเศร้าเนาะโอ้ยแล้วตัวแดงด้วยอ่ะเดินลุยหมอกไปเนี่ยสูดควันพิษเข้าตัวอีกโอ้ยเป็นผีแล้วยังโง่ไม่ต้องสุขภาพอีกสูดควันเข้าไปมีแต่คาร์บอนเข้าไปเนี่ยปอดพังแล้วมันเดินไปไหนอ่ะมันจะเดินไปไหนอ่ะไหนบอกดิเดินไปไหนอ่ะเดินไปไหนขึ้นรถเป้านายมือใหญ่เนี่ยไม่ใช่ตีพ่อตีแม่นะก่อนตายคือเป็นกระเทยไงตีนใหญ่มือใหญ่ตีนเลยกระเทยชัวร์แล้วไปไหนอะเตงขึ้นรถได้นะอะไรก็ไม่รู้ให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นหญิงนี่หว่าเราอะอันนี้คือไม่มีแล้วเนาะปลอดภัยปลอดภัย แน่ ดักตบกูอีกนี่เลิกหยุดหยุด หยุดอ้าวอ้าวอ้าวอีนี่มึงมาหาเรื่องแล้วไงมึงจะตบกูเหรอก็บอกแล้วว่าให้แต่งตัวเป็นหมูเด้งใครมันจะไปให้กุศลให้บุญมันน่ากลัวกลับกันสิถ้าหล่อนเป็นคนแล้วฉันเป็นผีอ่ะฉันโผล่มาตาแดงเงี้ยอีดอกเหมือนตุ๊กแกเงี้ยโผล่มาแว่เงี้ยหล่อนจะให้บุญหรือหล่อนจะกรีดแล้วหนีแค่นี้ก็ไม่คิดโบ๊ะ มือตบหลังวัดกูไปแล้วทันไหมเนี่ย จะหลังว่าเลยจะหลังกูจะหลังว่าเลยจะหลังกู โอเคโอเค ไม่ให้ค่ะไม่ให้กูสนเนาะมาให้มันน่ารักบ้างแต่งตัวให้เป็นบ้างสมัยนี้แล้ว นะทำไงทำไงอะมึงมาเดินแบบเดินสับตรงนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ โอเคไปแล้วใช่ปะ อีนี่ลำไยเดินมั่วตัวหมดเลยเป็นรันเวย์เฉยเลยอะผิดปกติค่ะ ทำไมมันดูปกติจังวะ ป้ายเล็กป้ายเล็กอะป้ายเล็กโอเคแปลว่าผิดปกติใช่ปะคนดูก็ตาดีเนาะป้ายเล็กมันเล็กด้วยเหรอวะวัดขนาดมาแล้วเหรอป้ายทุเรียนอ๋อ คือวัดขนาดมาแล้วโอเคป้ายผิดเนาะก็ผิดปกติ เฮ้ย กูเจอจ้าจริงใจแล้วว่ะรอบนี้ตัวใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย โตขึ้นเหรอคะลูกลูกโตขึ้นเหรอคะไปโดดจับราจริงจาตรงนั้นทำไมอะรอบนี้มีอย่างเดียวใช่ไหมที่ผิดปกติคือผีเต้นท้าจริงจาข้างบนผาเนาะโคโยตี้ อู้ อะไรอะ โกรธปะคะโกรธปะคะพี่แล้วนั่งไขว่ห้างนะอุ้ยดอกจริตตัวแม่ตัวมัมมากเลยไปไหมไปไหมเนี่ย Dance on the floor อุ้ยเหี้ยเหี้ยไม่ฟอร์มันไม่ฟอร์ให้กูละ แล้วไม่คอยยืดอย่างนั้นล่ะทำไมยืดได้ล่ะมันมีอารมณ์ทางเพศเหรอมันเลยแบบชูชันขึ้นมาอย่างนั้นน่ะกระเทยใช่ไหมไม่ได้กินฮอร์โมนเนาะยาวเชีย หมอบอกไม่ให้ผ่ามาโชว์อภินิหารมาโชว์ความมีอารมณ์ทางเพศมาอะไรก็ไม่รู้ชูชันนกเขาชูชันยาวเชียไปกันต่อไปกันต่อเปิดเพลงหน่อยนิ่ง ทำไมเพลงแบบ ใครบ่นอะไรอ่ะ ใครบ่นอะไรอ่ะ คือไม่เห็นมีใครบ่นอะไรเลยอ่ะ มึงยังแม่มึงตาย ปากแดงเหมือนกูเลยตอนเนี้ย หน้าเหมือนกูด้วยเนี่ย หมอเดียวกันใช่ไหมฉีดหน้ามาเนี่ยกี่ดอก เหมือนหน้า โอ้ยแก้มป่องเหมือนกันด้วยอ่ะอีดอกเกมนี้เขามี AI จับหน้าเหรอวะหรือว่ากูตายแล้วเนี่ย เอาดีๆไม่กลัวพระเนี่ยหรอไม่เห็นพระนั่นพระนะไม่ใช่ลาบูบูนะน่ะตั้งอยู่น่ะไปด้วยกันไปด้วยใจเนาะ แล้วบังกูเงี้ยตกเหวทำไงตายคู่ดิทั้งนั้นน่ะแต่หน้าเหมือนกูมากเลยอะตอนเนี้ยกลัวมาก กลัวอะไรก่อนดีมึงก็อย่าบังกูดิไปก็ไปฟรีโอ้ยตอนนั้นแน่มาทำเป็นบังจอ เฮ้ย ใครอะสารานี้คนนั่งฉ่ำวะผู้ชายวะรอบนี้โกรธปะคะใครอะผู้หญิงผู้ชายกระเทยหรือว่าทอมโสดคะเนี่ยมาตามหาเมียเมื่อกี้ มาแบบมาคาดกันชั่วโมงนึงอะเมียมันเกาะรถกูขึ้นมาแล้วอะคืออีผีเมื่อกี้ไม่แสดงอภินิหารเลยเหรอคือเป็นผีกิกกี้เหรอไม่โชว์พลังอะไรให้หน่อยเหรอ อุตส่าห์เจอแล้วอะ ระวังยีราฟโอ้ยกูอยู่ซาฟารีเวิลด์เหรอวะสวนสัตว์เปิดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตัวเร็วตัวเร็วอันนี้ตัวเร็วอันนี้ตัวเร็ว วายยายขอโทษ โอ้โห กูเกือบชนยายตายแล้วเนี่ยยายขาเป็นไรอะยายคะเดินไหวไหมขึ้นรถปะคะโกดปะคะพี่ไม่ไปเนาะงั้นหนูไปแล้วนะไปกันต่อ ยายไม่ไป เพลงแปลกๆกันละ ไอ้เหี้ยยายว้ายเหี้ยยายวิ่งแล้ววะโอ้ยยายเหี้ยยายชนกูร่วงเลยยายยาย อีแก มึงชนกูเกินแล้วมึงขึ้นไปข้างบนทำไม ตกมาคอหักลำบากชาวบ้านชาวช่องเขาอีก อยากจะอีแก่อีกรอบหนึ่งเอาดีๆเช็คเพลง เพลงผิดปกติ บทสวดทำไมอ่ะมันต้องวาซับแหมนก่อนแล้วก็ทุเรียนแล้วก็เป็นมวยไม่ใช่หรอ ประหลาดไงใครมาเคลื่อนย้ายมวลสารวันด้าหรอคือเหมือนจะเจอหมดแล้วป้าแต่มีใครรู้ข่าวไหนบ้างอ่ะพิมพ์มาหน่อยเพราะว่าเจอ ป้ายแปลกๆนะเมื่อกี้อ๋อนี่ไง ศาลาหายไปแล้วศาลาที่สองหายก็ว่าอยู่มันหวงเหวงหวงเหวงแปลกๆง่วงก็จอดพัก โอ้โห สภาพ อันนี้คือวิธีการพักเหรอพี่ยีดอกฆาตกรในโคนันค่ะดำขนาดเนี้ยอันนี้คือสาธิตวิธีแบบว่าถ้าเราง่วงนะเราไปเจอศาลาไงอันนี้คือวิธีพักที่ถูกต้องเอาเลือดไปเลี้ยงสมองไง เลิศนี่ไงอีแก มึงมานี่มาคือเมื่อกี้รอบที่แล้วทำอะไรกูไว้หล่อนทำอะไรฉัน ไป นั่นอีแก่มาแล้วค่ะไอ้โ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 อ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็เดี๋ยวโอ้ย มึงก็แรงเยอะเกินโอ้ย Wonder Woman เหรอคะ นี่ปิดเพลงแม่งเลยมาปิดเพลงสู้ เอาไปแล้วมันไปแล้วอีแก่ไปแล้วโหกระจอกค่ะอีแก่แค่นี้ก็ไม่กล้าตามมา มันไอ้อุ้ยมันอุ้ยเหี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 ้ยอย่าลูกอย่าไม่ตายกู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 สู้นะกูสู้กูบักกูทำบักนะกูทำบักนะมาดิมาดิมาดิ <laughs> ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลยโอ้ยกูจะไปยังไงล่ะ ป้าก็โอ้ย ป้าก็โอ้ย ป้า ป้า มึงจะเอากูลงให้ได้ในข้างทางอะเป็นไร โอ้ เดี๋ยวกูสู้อ่ะกูสู้อะไรมาดิว้ายว้ายกูมองไม่เห็นแล้วโอ้เหี้ยบั๊กไปหมดแล้วโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแกมันบั๊กเกมมันบั๊กมึงเกมมันบั๊กมึงเกมมันบั๊กกล้องกูหมุนมั่วแล้วเนี่ยโอ้ยแกกูมองไม่เห็นกูจะอ้วก กูจะอ้วกโอ้ยกูตายก็ได้ค่ะ อันนี้เตี้ยวอันนี้ติ้วคุณยายเตี้ยวนี่นะคะทุกคนอันแรกนะคะป้ายขายทุเรียนกลายเป็นป้ายขายมะม่วงอัน2เจอผีเปรตอัน3ไฟที่ศาลาสีเขียวอัน4ผีเกาะหลังคาอันที่5คนนั่งผัวนั่งเศร้าเมียทิ้งอันที่6ผีเต้นท้าชิงจาข้างบนตัวที่1แล้วก็อันนี้เป็นป้ายอันนี้ศาลาหายศาลาตรงป้ายง่วงหายอันนี้ผีกินช้างอันนี้ยังไม่รู้คืออะไรอันนี้น่าจะพระหายอันนี้ช้างตาแดงอันนี้เจอรถขับสวนมาอันนี้ป้ายสลับกันทุเรียนอยู่ข้างหน้าอันนี้ป้ายยีราฟอันนี้คือไซส์ขนาดของไอ้ป้ายมันเล็กใช่ไหมอันนี้ ผีเดินข้างถนนอันนี้ศาลาที่2ไฟติดเฉยเลยอันนี้ศาลาแรกไฟดับส่วนนี้ก็เพลงเปลี่ยนนะอันนี้คือผีคอยาวผีห้อยหัว อันนี้ทะจิงจาอ๋อ นี่มันเขียนบอกอยู่ Dancing Man 3 Dancing Man 1แปลว่าเราขาด Dancing Man 2งั้นแปลว่าเราขาดผีเต้นตัวที่2คุณยายสปีดและอีกอันหนึ่งถ้าจะเดานะน่าจะเป็นไอ้รถที่มันชนหลังเราอะไม่รู้เกี่ยวไหมอันนี้เกี่ยวปะคือมันมีตอนหนึ่งอะขับรถอยู่แล้วรถมันชนตุ้มข้างหลังเราแล้วบักเลยติดแงกเลยไปไหนไม่ได้ก็วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคนถ้าใครรู้ว่า3ตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่แบบแน่ชัดเนี่ยก็พิมพ์บอกกันได้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบาย